เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Toyota Vios ครับ กับราคาที่ถูกมากๆเลย หกหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ออโต้เล่มครบเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ เอาไปปั้นขายกันได้กำไรแน่นอนครับ ซื้อใช้งานก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับได้ลดราคาถูกๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันเป็นประจำทุกวันครับสำหรับรถสวยๆราคาถูกๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ครับคันนี้ หกหมื่นสองพัน บาทครับเครื่องดีเกียร์ออโต้มีติแค่สีไม่ค่อยสวยครับสีมีตำหนิบ้างแลกเกอร์ด้านด้านหน้าด้านบนนะครับ แล้วก็กันชนหน้าครับ นอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติเลย แม็กสวยยางดอกดี ปลายท่อแต่งครับ มีดิฟฟี่ให้ด้วยครับ ดิฟฟี่ห้าตัว เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวครับ ขับดีขี่สบายครับ วิ่งฉิว Toyota Vios นะครับ ระบบไม่ซับซ้อน ดูแลง่ายไม่จุกจิก ก็คุ้มค่าน่าใช้คันนี้ครับ และคันนี้ก็ถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะครับ หกหมื่นสองพัน บาทนี่นะครับ เบาะสวยไม่ขาด ช่วงล่างอย่างดีครับ พ่วงกล่อง KkT มาให้ด้วย แรงๆกันเลยทีเดียว ห้องเครื่องตะเข็บคันหน้าซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่พระประแดงนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ